เจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่มที่เก้าตอนความหมายของสั่นศีรษะ กวนซั่งซูฟังว่าเคอจือใจเสี่ยงล้มป่วยก็บังเกิดความตื่นตระหนกรีบนำผู้คนเดินทางมายังบ้านรับรองหุ้ยถงกวนเย่เสี่ยวเทียนรับตัวกวนซั่งซูมาเห็นกวนซั่งซูมีสีหน้าเคร่งเครียดต้องครุ่นคิดตื่นเต้นอันใดไม่ใช่อาเจียนบนถ่ายล่างหรอกหรือคาดว่าคงตรากตรำเดินทางเมื่อวานรับประทานอาหารเอมโอดกระเพาะลำไส้ไม่สบายพอรับประทานยาหยุดถ่ายท้องก็หายดีแต่กวนซั่งซูไม่ได้คาดคิดเช่นนั้นยุคสมัยนั้นการเดินทางยากลำบากโดยเฉพาะชาวหนันหยางข้ามน้ำข้ามทะเลมายังต้าหมิง บ้างเรืออับปางถูกโจรสลัดปล้นชิงไม่อาจปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมโรคระบาดตามฤดูกาลล้วนแต่ฆ่าชีวิตผู้คนไปก่อนหน้านี้มีพระราชาครองแคว้นแถบหนันหยางสามพระองค์เดินทางมาถวายเครื่องราชบรรณาการต่อต้าหมิงทรงพระประชวรจนเสด็จสวรรคตพระองค์เมื่อเดินทางมาถึงย่อมได้รับการดูแลอย่างดีแต่ยังไม่อาจปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมยุคสมัยนั้นแทบไม่มีการเคลื่อนย้ายประชากรดังนั้นคนท้องถิ่นมีภูมิต้านทานโรคแต่แขกเรือที่มาจากแดนไกลอาจเจ็บไข้ได้ป่วยถึงแก่ชีวิตตอนนี้ราชทูตแคว้นเคอเจอเพิ่งเดินทางมาถึงเมืองนานกิงทางเมืองกวางเจาคงรายงานข่าวราชทูตหนันหยางมาเจริญสัมพันธไมตรีไปทางนครหลวงคาดว่ามาเร็วไปถึงหน้าพระพักแล้วฮ่องเต้เพิ่งบริหารราชการแผ่นดินยากนักที่จะมีแคว้นอื่นมาเจริญสัมพันธไมตรีไหนเลยไม่โสมนัสยินดีหากว่าราชทูตแคว้นเคอจือผู้นี้เสียชีวิตในเมืองนานกิงขุนนางซั่งซูเช่นตนเองต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งแล้วกวนซั่งซูสอบถามอาการป่วยของเคอจือใจเสี่ยงเคอจือใจเสี่ยงลำคอบวมแดงไม่สามารถพูดจาได้แต่กรีดวาดมือต่อเขากวนซั่งซูชมดูไม่เข้าใจได้แต่กล่าวปลอบโยนอยู่หลายคำล่าถอยออกจากห้อง หมอต่างชาติที่เสียบขนนกทั่วศีรษะยังคงเดินวนอยู่ในห้องปากก็พร่ำบ่นพึมพำเย่เสี่ยวเทียนไม่เห็นเขาจ่ายยารักษาโรคดูไปคล้ายเป็นวูอี้วงเล็บพ่อมดหมอผีในท้องถิ่นชนบทมากกว่ากวนซั่งซูพอออกมายังห้องรับแขกก็กล่าวตำหนิเย่เสี่ยวเทียนว่าท่านดูแลราชทูตเคอจืออย่างไรเพียงชั่วข้ามคืนท่านราชทูตก็ล้มป่วยลง เย่เสี่ยวเทียนทราบว่ากวนซั่งซูเตรียมผลักความรับผิดชอบแล้วจึงกล่าวไต่เท้าซั่งซู เมื่อคืนท่านใจเสี่ยงดื่มจนเมาไม้พอกลับมาก็เข้านอนเช้าวันนี้ตื่นขึ้นมาก็ป่วยหนักถึงเพียงนี้ไม่เกี่ยวกับเราขุนนางผู้น้อยดูแลไม่ทั่วถึงสมควรเป็นรับประทานอาหารผิดกวนซั่งซูกระชากเสียงว่ารับประทานอาหารผิดอันใดเราผู้เป็นขุนนางเว่ยกัวกงหลี่ก๊กกูล้วนไม่เป็นไรแม้แต่ผู้ช่วยทูตและผู้ติดตามของท่านใจเสี่ยงก็ไม่เป็นไรคาดว่าที่นี้ปิดหน้าต่างไม่สนิทปล่อยให้ท่านใจเสี่ยงถูกความเย็นแทรกซึม หาไม่ก็ทิ้งให้น้ำชาเย็นชืด ท่านใจเสี่ยงดื่มน้ำชาเย็นชืดลงไปบวกกับมีอายุมากร่างกายอ่อนแอจึงเกิดผลเช่นนี้ เย่เสี่ยวเทียนกล่าวประชดแดกดันว่าเราขุนนางผู้น้อยไม่ทราบว่าแต่เท้าสั่งซูรู้หลักวิชาแพทย์มองปราดเดียวก็ดูสมุฏฐานของโรคท่านใจเสี่ยงออกนับถือนับถือกวนสั่งซูแค่นเสียงเย็นชากล่าวว่า ปากคอเราะร้ายนักหากท่านใจเสี่ยงเป็นไรไปเราขุนนางต้องไม่ละเว้นท่าน หลังจากอารวาสออกมาจึงกล่าวว่าตอนนี้เราขุนนางจะเชิญหมอมีชื่อมาตรวจรักษาท่านใจเสี่ยงทั้งปิดประกาศรับสมัครล่ามแปลภาษาเคอจือเรื่องในที่นี้ขอมอบแก่ท่านแล้ว กล่าวจบก็สะบัดหน้าจากไปกวนซั่งซูหาข้ออ้างว่าตามหาล่ามแปลไม่ยอมเผยโฉมอีกแต่เชิญหมอรักษามาโดยเร็วให้ขุนนางจือฟูฝ่ายจูเคอซือนำหมอรักษาอายุเกือบแปดสิบปีมาคนหนึ่งตามความรู้สึกของผู้คนทั่วไปแพทย์แผนจีนยิ่งอายุมากวิชาการแพทย์ยิ่งสูงส่งหมอ ชราท่านนี้ผมเผ้าคิ้วเคราขาวโพลนแต่หน้าแดงเปล่งปลั่งแสดงว่าต้องมีวิชาแพทย์สูงส่งยิ่งเย่เสี่ยวเทียนตรงเข้ารับหน้าคำนับตงจูซื่อวงเล็บขุนนางยศจูซื่อแซ่ตงก่อนจากนั้นก็ประสานมือคารวะหมอสูงอายุนั้นกล่าวว่าขอเรียนถามนามสูงส่งของท่านผู้เฒ่าหมอสูงอายุรีบกล่าวว่ามิกล้ามิกล้าเราแส่หัวนามหัวถงตงจูซื่อกล่าวเสริมว่านี่เป็นหมอที่มีชื่อที่สุดของเมืองนานกิงมีฉายาว่าท่านเหวินตงทั้งมีลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองทุกคนล้วนมีชื่อเสียงเรียงนามหมอหัวถงกล่าวถ่อมตนอยู่หลายคำเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าอย่างนั้นขอเชิญท่านเหวินตงตรวจอาการคนไข้เถอะคนไข้ผู้นี้เป็นราชทูตที่มาเจริญสัมพันธไมตรีฮ่องเต้เตรียมให้การต้อนรับท่านผู้เฒ่าต้องตรวจรักษาเป็นพิเศษขณะกล่าวทั้งสามมาถึงหน้าห้องรับแขกเห็นคณะทูตแคว้นเคอจือ เดินพล่านไปมาส่งเสียงซุบซิบกันไม่ทราบสนทนาว่าอะไรเย่เสี่ยวเทียนดูจากขบวนของเคอจือใจเสี่ยงเมื่อวานทราบว่าชายกลางคนผิวคล้ำผู้หนึ่งเป็นผู้ช่วยทูตจึงเรียกตัวมาถึงเบื้องหน้าตงจูซื่อกับหมอเหวินตงกรีดวาดมือพลางก็กล่าวว่าท่านผู้ช่วยทูตนี่เป็นหมอรักษาของพวกเราหมอรักษาทำการตรวจอาการจัดตัวยาให้พลางก็ใช้นิ้วมือข้างขวาจับชีพจรข้อมือข้างซ้ายกลัวเขาไม่เข้าใจหลักการแพทย์แผนจีนจึงทำท่ารับประทานยาสุดท้ายชี้มือไปในห้องนอนกล่าวว่าให้หมอรักษาของพวกเราตรวจดูดีหรือไม่ผู้ช่วยทูตเบิ่งตาดูเขากรีดวาดมือจนเย่เสี่ยวเทียนชี้มือไปในห้องคล้ายค่อยเข้าใจจึงสั่นศีรษะคราหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนใช้ความอดทนกล่าวว่าหมอรักษาพวกท่านนำมารักษาอยู่ครึ่งค่อนวันอาการของท่านใจเสี่ยงไม่กระเตื้องขึ้นหมอรักษาของพวกเรายอดเยี่ยมยิ่งผู้ช่วยทูตนั้นสั่นศีรษะอีกหลายครากล่าวกิลีกัวลาเที่ยวหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนบันดาลโทสะขึ้นมากระชากเสียงว่าท่านไม่เชื่อถือแพทย์แผนจีนของพวกเราหรือแขวนท่านมีหมออันใดมนุษย์นกตัวนั้นหรือประเทศเราก็มีข้าพเจ้าจะเสาะหาพ่อมดหมอผีมากระโดดโลดเต้นให้ท่านดูบอกต่อเซียวเฮยวงเล็บดำน้อยท่านท่านไม่นำพาว่าเท่าผู้นั้นจะเป็นจะตายข้าพเจ้ายังนำพาพวกท่านคิดตายก็ไปให้ไกลกว่านี้อย่าได้ชักนำเรื่องราวให้กับข้าพเจ้าตงจูซื่อนั้นแตกเตือนจนหน้าถอดสีตวาดว่าหยุดปากท่านทูตเย่ฉะไหนกล่าวเช่นนี้ดีที่พวกมันไม่เข้าใจภาษาฮั่นไม่เช่นนั้นจะกล่าวโทษท่านเย่เสี่ยวเทียนแค่นหัวเราะกล่าวว่า <laughs> ตอนนี้กล่าวโทษว่าข้าพเจ้าไม่คารวะหลังจากนี้ท่านใจเสี่ยงตกตาย จะให้ผู้ใดรับผิดชอบ ตงจูซื่อนั้นโกรธแค้นจนหน้าแดงก่ำร้องว่าท่านกล่าวเกินเลยไปแล้ว หมอหัวถงเห็นขุนนางทั้งสองตั้งประจันหน้าราวกับไก่ชนสองตัวต้องกล่าวว่า ไต่เท้าทั้งสองต้องการให้เราตรวจรักษาท่านทูตจากต่างแดนหรือไม่เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าย่อมต้องการมนุษย์นกนั้นอยู่ในห้องกระโดดโลดเต้นไปมาไม่ได้รักษาโรคให้กับท่านใจเสี่ยงขอให้ท่านตรวจรักษาด้วยตงจูซื่อร้องทัดทานว่าไม่อาจรักษาหากจะตรวจรักษาท่านใจเสี่ยงต้องให้พวกมันรับปากไม่เช่นนั้นหากรักษาไม่ได้ผลท่านใจเสี่ยงเสียชีวิตในที่นี้พวกเราไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจรับผิดชอบได้ จากนั้นสั่งคนนำหมอหัวโถงไปพักผ่อนที่ห้องข้างตนเองรีบรุดไปขอความเห็นชอบจากกวนซั่งสู่ ระหว่างที่เย่เสี่ยวเทียนรอฟังข่าวจากกรมพิธีการผู้ช่วยทูตนั้นก็เร่งรุดมากล่าวกิลีกัวลาต่อเขาเย่เสี่ยวเทียนรับฟังไม่เข้าใจจึงหันไปสอบถามคนของกรมพิธีการที่ร่วมทางมากับผู้ช่วยทูตนั้นค่อยทราบว่าเคอจือใจเสี่ยงอาเจียนบนถ่ายล่างอีกรอบหนึ่งกระทั่งดีขมยังแทบอาเจียนออกมานั่งอยู่บนถังอุจจาระยังนั่งไม่มั่นแทบสิ้นสติสมปดีไปเย่เสี่ยวเทียนพอฟังก็ร้อนใจขึ้นมาชี้มือไปยังหมอหัวถงซึ่งรออยู่ในห้องข้างกล่าวกับผู้ช่วยทูตนั้นว่ามันเป็นหมอที่มีชื่อของพวกเราให้มันไปตรวจดูดีหรือไม่ถือว่ารักษาม้าตายต่างม้าเป็นเถอะหาไม่ใจเสี่ยงของพวกท่านคงย่ำแย่แล้วผู้ช่วยทูตนั้นสั่นศีรษะติดต่อกันดูท่ายืนการไม่รับปากเย่เสี่ยวเทียนกระชากเสียงว่าท่านไม่รับปากใหญ่ต้องมาบอกต่อข้าพเจ้าข้าพเจ้าทราบแล้วจะทำอย่างไรได้ผู้ช่วยทูตนั้นดูออกว่าเย่เสี่ยวเทียนมีโทสะต้องแบมือทั้งสองทำท่าอับจนปัญญายามนั้นเหมาว่นจื้อมาถึงหน้าประตูเรียกหาพี่ใหญ่คำหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนรีบรุดออกจากห้องถามว่ามีเรื่องใดเหมาว่นจื้อกระซิบที่ข้างหูของเขาบอกว่าพี่ใหญ่หยางอี้เฉิงที่จุดพักม้าส่งข่าวมาว่าทางนครหลวงส่งขุนนางซื่อหลางกรมพิธีการมาต้อนรับเคอจือใจเสี่ยงแล้วเย่เสี่ยวเทียนพอฟังหัวใจต้องตกวูบลงหลังจากขบคิดแล้วรุดไปยังห้องนอนของเคอจือใจเสี่ยงเห็นมนุษย์นกนั้นพร่ำบ่นพึมพำอยู่หน้าเตียงวุ่นวายจนหลั่งเหงื่อโซมหน้าเย่เสี่ยวเทียนผลักไสคนออกห่างสังเกตสีหน้าของเคอจือใจเสี่ยงเห็นท่านใจเสี่ยงหน้าซีดเผือดนอนขดตัวในผ้าห่มหลงเหลือลมหายใจร่อแร่รวยรินเย่เสี่ยวเทียนขมวดคิ้วออกจากที่พักของเคอจือใจเสี่ยงรุดถึงหน้าประตูใหญ่ภาวนาให้กรมพิธีการรีบตัดสินใจชั่วครู่ให้หลังปรากฏเจ้าหน้าที่นายหนึ่งควบม้ามาพอเข้าใกล้ก็พลิกตัวลงจากหลังม้าเย่เสี่ยวเทียนรีบตรงเข้าหาสอบถามว่ามีข่าวจากกรมพิธีการหรือไม่เจ้าหน้าที่นั้นพอเห็นเครื่องแบบของเย่เสี่ยวเทียนรีบแสดงความเคารพกล่าวว่าคำนับท่านทูตเย่แต่เท้าสั่งสูมีคำสั่งขอให้ท่านเหวินตงกลับไปเย่เสี่ยวเทียนกล่าวอย่างร้อนรุ่มว่าว่ากระไรหรือพวกเราจะนั่งดูท่านใจเสี่ยงป่วยตายเจ้าหน้าที่นั้นกล่าวว่าท่านทูตเย่ผู้น้อยเพียงถ่ายทอดคำสั่งของไต่เท้าสั่งสูหากไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ช่วยทูตหมอรักษาของพวกเราห้ามรักษาอาการป่วยของท่านใจเสี่ยงไม่เช่นนั้นหากท่านใจเสี่ยงถึงแก่ชีวิตชาวเคอจือจะระบายแค้นใส่ต้าหมิงเราผลสุดท้ายคงเลวร้ายสุดคาดคิดกล่าวจบประสานมือต่อเย่เสี่ยวเทียนพลิกตัวขึ้นหลังม้าควบขับจากไปยามนั้นหัวหวินเฟยจันหนิงเอ๋อและพวกพากันห้อมล้อมเข้ามาสอบถามว่าเป็นอย่างไรเย่เสี่ยวเทียนกล่าวช้าๆว่าเมื่อครู่ข้าพเจ้าไปดูอาการมา เคอจือใจเสี่ยงป่วยหนักร่อแร่หากพวกเราไม่ทำการรักษาคนต้องตายแน่นอนเมื่อถึงเวลานั้นพวกมันยังจะคิดบัญชีกับพวกเราน้องสาวตะวันกล่าวว่าอย่างนั้นพวกเราตามหมอไปรักษามันเหมาเว่นจื้อกล่าวว่าท่านไม่ได้ยินเจ้าหน้าที่กรมพิธีการนั้นบอกกล่าวหรือหากคนของพวกเรารักษาอาการของเฒ่าชรานั้นมาดว่าล้มเหลวจะมีโทษหนักยิ่งกว่าเย่เสี่ยวเทียนขบกามกรอดกล่าวว่าพวกท่านเตรียมพร้อมหากว่าผิดท่าพวกเราจะจากไปจันนิงเอ๋อมีสีหน้ายินดีกล่าวว่าเป็นไรท่านไม่คิดรับราชการเป็นขุนนางแล้วปากกล่าววาจาในใจบังเกิดความคิดประการหนึ่งขึ้นหากเสี่ยวเทียนเกอไม่อาจเป็นขุนนางอีกต่อไปเท่ากับแพ้พนันตระกูลเซี่ยเมื่อเป็นเช่นนี้เสี่ยวเทียนเกอจะเป็นของเราแต่ผู้เดียว <laughs> ความคิดพอบังเกิดขึ้นต้องร้องเผยในใจเราคิดอะไรหากว่าเราไร้ความละอายเช่นนี้ก็ไม่มีหน้าไปพบกับอิงอิงแล้วเย่เสี่ยวเทียนหารู้ไม่ว่าจันนิงเอ๋อเกิดความคิดมากมายหลายประการยามนั้นกล่าวว่าพวกเราขอให้หมอวิเศษหัวรักษาเคอจือใจเสี่ยงดูก่อนหากรักษาไม่ได้พวกเราจะหลบหลีหนีหน้าจะอย่างไรข้าพเจ้าไม่นั่งรอความตายอยู่ที่นี้แน่นอนหัววินเฟยขมวดคิ้วกล่าวว่าพี่ใหญ่พวกเราคิดรักษาเคอจือใจเสี่ยงชาวเคอจือยินยอมหรืออีกประการกรมพิธีการไม่เห็นชอบด้วยหมอวิเศษหัวก็ไม่ยอมยื่นมือรักษาเจ้เสี่ยวเทียนยกมือลูบคางกวาดตามายังผู้เฒ่าตงเทียนตงเทียนยังคงสวมชุดดำร่างงองุ้มลงหยีตามองดูเขาเย่เสี่ยวเทียนดีดนิ้วคราหนึ่งกล่าวว่าคนตายเท้าชี้ฟ้าไม่ตายอยู่ถึงหมื่นปีเสี่ยงเถอะหมอวิเศษหัวถงนั่งหลับตาพักผ่อนอยู่ในห้องข้างเย่เสี่ยวเทียนพันรุดมาพร้อมกับชายชราสวมชุดเขียว ใส่รองเท้าดำผู้หนึ่งเรียกหาว่าท่านเหวินตงหมอหัวถงลืมตาขึ้นเห็นเย่เสี่ยวเทียนจึงรีบลุกขึ้นประสานมือกล่าวว่าท่านทูตเย่ ชายชราชุดเขียวใส่รองเท้าดำสืบเท้าออกไปหยีตามองดูหมอหัวถงกล่าวว่าไต่เท้าสั่งสูมีคำสั่ง คนมาถึงตาหมิงตาหมิงต้องดูแลรับผิดชอบไม่ต้องสนใจว่าผู้ติดตามของแคว้นเคอจือคิดเห็นอย่างไรขอให้ท่านเหวินตงรักษาเยียวยาทุ่มเทความพยายามอย่างเต็มที่ หมอหัวถงพอฟังก็ประสานมือกล่าวว่าไต่เท้าสั่งสูเมื่อกล่าวเช่นนี้เราจะทำตามคำสั่งทุกประการ เย่เสี่ยวเทียนเห็นตงเทียนลงมือสำเร็จค่อยนึกโล่งอกนำหมอหัวถงมายังที่พักของเคอจือใจเสี่ยง เห็นผู้ช่วยทูตนั้น กำลังโต้เถียงกับผู้ติดตามหลายคนกรีดมือวาดเท้าวุ่นวายพอเห็นเย่เสี่ยวเทียนนำหมอหัวถงมาถึงก็รีบเข้ามารับหน้าหยุดไว้ห้ามร่ำร้องวุ่นวายเย่เสี่ยวเทียนตวาดห้ามปรามผู้ช่วยทูตนั้นงงงันวูบหยุดเท้าลงหัวหวินเฟยกับเหมาว่นจื้อชิงรีบรุดเข้ามาขวางอยู่ระหว่างพวกเขากับเย่เสี่ยวเทียนเย่เสี่ยวเทียนหันไปหาหมอหัวถงกล่าวว่าท่านเหวินตงรบกวนท่านแล้วว่าจังไดกว่าวงเล็บว่ากระไรเย่เสี่ยวเทียนบังอาจสั่งให้หมอรักษาตรวจรักษาท่านใจเสียงกวนสร้างสูพอได้ฟังรายงานจากตงจูซื่อก็เดือดดาลเป็นการใหญ่คิดเร่งรุดออกไปพอก้าวเท้าข้างหนึ่งข้ามธรณีประตูพลันฉุกใจคิดชักเท้ากลับมาอย่างช้าๆสอบถามตงจูซื่อว่าหลังจากที่ใจเสี่ยงรับการรักษามีสภาพอย่างไรตงจูซื่อกล่าวว่าคนที่เราขุนนางผู้น้อยส่งไปประจำที่บ้านรับรองพอทราบข่าวก็รีบรุดกลับมารายงานตอนนี้มีสภาพอย่างไรยิ่งไม่ทราบได้กวนซ่างซูยกมือลูบเคลากล่าวถามว่าคนของท่านกลับมารายงานใช่กระโตกกระตากออกไปหรือไม่ตงจูซื่อรีบกล่าวว่าเรื่องนี้ไม่มีผู้ใดล่วงรู้กวนซั่งซูผงกศีรษะด้วยความพึงพอใจกล่าวว่าท่านสั่งคนจับตาดูต่อไปพวกเราถือว่าไม่รู้ไม่เห็นเรื่องนี้เข้าใจหรือไม่ตงจูซื่อขานรับว่าเราขุนนางผู้น้อยเข้าใจบ้านรับรองหุ้ยถงกวนในห้องนอนของท่านใจเสี่ยงเคอจือใจเสี่ยงเปลือยร่างท่อนบนที่หน้าอกและใต้สะดือปักเข็มไว้ด้วยเข็มเงินเคอจือใจเสี่ยงมีลมหายใจสม่ำเสมอหลับไหลไปด้วยความอ่อนเพลียปล่อยให้หมอหัวโถงหมุนเข็มเงินที่หน้าท้องยังไม่รู้สึกตัวแต่อย่างไรผู้ช่วยทูตและผู้ติดตามแคว้นเคอจือเห็นหมอสูงอายุผู้นี้ฝังเข็มจำนวนมากอยู่บนร่างท่านใจเสี่ยงสร้างความตื่นตระหนกจนไม่กล้าระบายลมหายใจออกโดยแรงเย่เสี่ยวเทียนอดถามไม่ได้ว่าท่านเหวินตงเช่นนี้ใช้ได้แล้วหรือหมอหัวโถงกล่าวว่าย่อมไม่ต้องทำการรักษาทั้งภายนอกภายในดำเนินการถึงสองทางแต่ใต้เท้าวางใจคนต่างชาติผู้นี้ไม่ตายแน่นอนเย่เสี่ยวเทียนค่อยโล่งอกกล่าวว่าเช่นนี้ประเสริฐสุดยามนั้นเด็กต้มยาผู้หนึ่งวิ่งเข้ามารายงานต่อหัวโถงว่าอาจารย์ปูเจียดยามาแล้วหมอหัวโถงกล่าวว่าไปขอยืมห้องครัวของบ้านรับรองต้มยามาก่อนเทียบหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนรีบสั่งให้เจ้าหน้าที่นายหนึ่งเป็นเพื่อนเด็กต้มยาไปยังห้องครัวหมอหัวโถงกล่าวอีกว่าเราจะทิ้งลูกศิษย์คนหนึ่งอยู่ดูอาการให้รับประทานยาตามเทียบที่เราเขียนไว้ที่เราเขียนให้ไว้วันละเทียบต่อให้คนต่างชาติผู้นี้มีอายุสูงวัยร่างกายอ่อนแอภายในสามวันจะทุเลาตามลำดับเย่เสี่ยวเทียนค่อยคลายใจลงกล่าวว่ารบกวนหมอวิเศษแล้ว หมอหัวถงพูดเผื่อเหลือเผื่อขาดหลังจากที่ทำการฝังเข็มทั้งให้เคอจือใจเสี่ยงรับประทานยาเทียบหนึ่งค่ำวันนั้นท่านใจเสี่ยงมีอาการดีขึ้นให้คนประคองตัวลุกขึ้นนั่งสามารถรับประทานข้าวต้มชามหนึ่งหลังจากพักผ่อนหนึ่งคืนเช้าวันที่สองเคอจือใจเสี่ยงสามารถลงจากเตียงเพียงแต่หลังจากถ่ายท้องอย่างหนักฝีเท้าจึงอ่อนล้ากล่าววาจายากลำบากกวนสั่งสูเฝ้าติดตามอาการของเคอจือใจเสี่ยงพอพลบค่ำฟังว่าเขาดีขึ้นก็คิดรุดมาเพียงแต่มืดค่ำแล้วหากรุดมาออกจะเด่นชัดเกินไปจึงรอถึงเช้าวันที่สองค่อยมาถึงบ้านรับรองหุยถงกวนเช้านี้เคอจือใจเสี่ยงยังรับประทานข้าวต้มแต่ครั้งนี้เพิ่มมันโถครึ่งใบให้ผู้ช่วยทูตประคับประคองเดินเล่นที่ลานตึกกวนสั่งสูรุดมาโดยมีตงจูซื่อกับเย่เสี่ยวเทียนเป็นเพื่อนสอบถามด้วยความห่วงใยว่าใจเสี่ยงดีขึ้นหรือไม่ เคอจือใจเสี่ยงรีบประนมมือคำนับ กล่าวว่าดีขึ้นมากแล้ว ขอบคุณแต่เท้าสั่งสูที่ห่วงใยซุ้มเสียงของเขาอ่อนล้าอยู่บ้างแต่สีหน้าดีขึ้นมากนัก ตงจูซื่อที่ด้านข้างกล่าวว่าไต่เท้าสั่งสูฟังว่าท่านใจเสี่ยงไม่สบายก็รีบรุดมาเยี่ยมเยียนตอนนี้ท่านใจเสี่ยงไม่ได้สติจึงไม่ล่วงรู้หลังจากนั้นไต่เท้าสั่งสูสั่งให้ตามหมอที่มีชื่อที่สุดของเมืองนานเกียงมาตรวจรักษาท่านใจเสี่ยง ถึงแม้ว่าไต่เท้าสั่งสูมีงานการรัดตัวแต่ก็ยังห่วงใยอาการของท่านใจเสี่ยงจึงรุดมาตั้งแต่เช้าเคยเจอใจเสี่ยงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่ารบกวนแล้วยามนั้นผู้ช่วยทูตกวาดมองกวนสั่งสูแวบหนึ่งแล้วกล่าวกับเคอเจอใจเสี่ยงด้วยความขุ่นข้องใจกวนสั่งสูแม้ไม่ทราบเขากล่าวว่าอะไรแต่ดูจากสีหน้าพอเข้าใจอยู่บ้างจึงรีบอธิบายว่าเราผู้เป็นขุนนางเห็นหมอของแคว้นท่านรักษาไม่ได้ผลจึงสั่งให้หมอของฝ่ายเราตรวจรักษาแต่ผู้ช่วยทูตยืนกรานคัดค้านสุดท้ายเราผู้เป็นขุนนางเห็นอาการท่านใจเสี่ยงทรุดหนักลงจึงต้องออกคำสั่งให้หมอของฝ่ายเราทำการรักษา เคอเจอใจเสี่ยงพอฟังต้องหันไปยังผู้ช่วยทูตนั้นคาดคั้นถามเป็นภาษาเคอจือผู้ช่วยทูตนั้นมีสีหน้าแตกตื่นลนลานชี้มือชี้ไม้อธิบายอย่างเร่งร้อนเคอจือใจเสี่ยงจึงกล่าวผู้ช่วยทูตเราบอกว่าเมื่อพวกท่านนำหมอรักษามามันก็เห็นด้วยกับการให้หมอของพวกท่านตรวจรักษาหาได้คัดค้านไหมกวนซั่งซูกล่าวว่าเป็นไปได้อย่างไรถึงแม้เราผู้เป็นขุนนางกับผู้ช่วยทูตของท่านสื่อสารไม่เข้าใจแต่ดูจากท่ามือของทั้งสองฝ่ายยังพอเข้าใจได้ตอนนั้นผู้ช่วยทูตท่านสั่นศีรษะติดต่อกันแสดงว่าไม่ยินยอม เคยเจอใจเสี่ยงพอฟังต้องหัวเราะออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> อย่างนั้นหรือ <laughs> บนหอชิงเอียนหลี่เสียนเฉิงฉีชีวินกวนเสี่ยวคุนกับรุ่ยชิงสิงพบปะกันรุ่ยชิงสิงกล่าวอย่างเหลือเชื่อว่าท่านว่าอะไรในแคว้นเคอจือการสั่นศีรษะแปลว่าเห็นด้วยผงกศีรษะ จึงคัดค้าน กวนเสี่ยวคุนกล่าวอย่างขุ่นแค้นว่าผู้ใดว่ามิใช่มารดามันประหลาดพิกลหากเป็นล่ามแปลที่นครหลวงคงเข้าใจความหมายของผู้ช่วยทูตแคว้นเคอจือนั้นไม่สามารถกล่าวโทษเย่เสี่ยวเทียนได้หากว่าต้าหมิงเราไม่ยอมส่งคนไปตรวจรักษาเคอจือใจเสี่ยงล้มตายลงผู้ช่วยทูตหากร้องทุกข์ต่อเจ้าชีวิตบิดาเรา กลับรับเคราะห์หลี่เสียนเฉิงขมวดคิ้วกล่าวว่าคิดไม่ถึงเย่เสี่ยวเทียนโชคดีถึงเพียงนี้รุ่ยชิงสิงกล่าวว่าผู้แทนพระองค์ใกล้เดินทางมาถึงแล้วรอจนพวกมันรับตัวเคอจือใจเสี่ยงไปหุยถงกวนก็ว่างลงใหม่ไม่อาจจัดการกับเย่เสี่ยวเทียนได้ กวนเสี่ยวคุนไม่ยินยอมพร้อมใจขบคิดแล้วกล่าวท่านก๊กกูหากว่าผู้แทนพระองค์เดินทางมาถึงเมืองนานกิงคงต้องจัดเลี้ยงต้อนรับเมื่อถึงเวลาท่านกุ๊กกูก็ต้องเข้าร่วมกระมังหลี่เสียนเฉิงยิ้มพลางอย่างถือดีกล่าวว่า เมื่อเราก๊กกูยังอยู่ที่เมืองนานกิงย่อมไม่อาจขาดเรา กวนเสี่ยวคุณตาเป็นประกายกล่าวว่าอย่างนั้นเสี่ยวคุณต้องขอความร่วมมือจากท่านก๊กกูแล้วหลี่เสียนเฉิงกวาดมองเขาแวบหนึ่งกล่าวว่าท่านคิดทำอะไรกวนเสี่ยวคุณยื่นหน้าถึงข้างใบหูหลี่เสียนเฉิงกระซิบบอกเที่ยวหนึ่งหลี่เสียนเฉิงมีสีหน้าลังเลกล่าวว่านี่ใช่ก่อกวนใหญ่โตเกินไปหรือไม่กวนเสี่ยวคุณกล่าวว่าใหญ่โตอันใดสำหรับกับราชสำนักต้าหมิงนี่เป็นเรื่องเสียมารยาทแต่หากสืบสาวราวเรื่องเพียงเป็นความผิดพลาดของขุนนางเล็กๆผู้หนึ่งผู้ที่รับเคราะห์คือเย่เสี่ยวเทียน พลางก็ลดซุ้มเสียงลงเบากล่าวว่าเมื่อถึงเวลาข้าพเจ้าจะให้หอฉงอี้ตระเตรียมไว้ทางด้านเย่เสี่ยวเทียนพอผิดพลาดท่านก๊กกูก็ออกหน้านำทั้งหมดไปที่หอฉงอี้ ลดความเสียหายเบาลงแต่เมื่อมีผู้แทนพระองค์เคอจือใจเสี่ยงยังมีท่านพ่ออยู่ด้วยลองนึกดูว่าเย่เสี่ยวเทียนจะรับโทษสถานเบาหรือหลี่เสียนเฉิงก้มศีรษะครุ่นคิดซึ่งความจริงเขาเป็นคนดึงตัวกวนเสี่ยวคุนมาต่อกรกับเย่เสี่ยวเทียนเขาต้องการให้เย่เสี่ยวเทียนถูกโค่นล้มยิ่งกว่ากวนเสี่ยวคุนอีกกวนเสี่ยวคุนกระทำไปเพราะความเจ็บแค้นเพียงคิดระบายแค้นแต่หลี่เสียนเฉิงเกิดพิษรักแรงหึงทราบว่าตราบใดที่เย่เสี่ยวเทียนไม่ถูกโค่นล้มเขาจะไม่มีโอกาสพิชิตหัวใจของเซี่ยอิงอิง แต่หากเปรียบกับกวนเสี่ยวคุนที่ขวัญกล้าบังอาจหลี่เสียนเฉิงยังขวัญอ่อนไปบ้าง หากว่าหลี่ไทเฮาทรงทราบเรื่อง คงต้องเรียกตัวเขาเข้าวังไปดูว่ารอบหนึ่งกวนเสี่ยวคุนเห็นเขารีรอลังเลจึงกล่าวท่านก๊กโกเรากวนเสี่ยวคุนยังไม่กลัวท่านกลัวอันใดอีกประการเรื่องนี้มีเพียงท่านรู้เรารู้ฟ้ารู้ดินรู้ไหนเลยประกาศออกไปหลี่เสียนเฉิงตัดใจกล่าวว่าตกลงแต่ว่าไม่สำเร็จหรือล้มเหลวอย่าได้ลากข้าพเจ้าเข้าไปพัวพันด้วย กวนเสี่ยวคุนยินดียิ่งยกมือตบอกรับรองอย่างแข็งขัน